ปัจจุบันโลกของเรากำลังเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย ทำให้นักลงทุนหลายๆคนเริ่มเห็นความสำคัญของการติดตามข่าวสารการลงทุน เพราะอยากที่จะคาดการณ์ทิศทางของเศรษฐกิจโลก เพื่อนำมาปรับใช้กับพอร์ตการลงทุนของตัวเอง บางก็เพื่อแสวงหาโอกาสในการลงทุน บางก็แค่อยากประคับประคองการลงทุนของตัวเองให้มั่นคง สามารถอยู่ได้อย่างตลอดรอดฝั่ง ซึ่งตอนนี้หลายคนน่าจะวางแผนรอปีหน้าแล้วใช่ไหมล่ะคะสำหรับทิศทางของเศรษฐกิจโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ก็คงหนีไม่พ้นการเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยอย่างเต็มตัว โดยมีสาเหตุมาจาก สาม ปัจจัยหลักนั่นคือ นโยบายการเงินของสหรัฐ การขับเคลื่อนของเศรษฐกิจจีน และปัญหาพลังงานในยุโรปค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลยนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ และคาดว่าน่าจะต้องเผชิญกันต่อไปอีกในปีหน้า ด้วยอัตราความเข้มข้นที่มากกว่าเดิมซึ่งสำหรับนโยบายการเงินของสหรัฐที่ต้องจับตามองแบบกระพริบตาไม่ได้เลย นั่นคือการที่เฟดปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแบบรุนแรง รวดเร็วและต่อเนื่อง โดยคาดหวังที่จะแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องมายาวนาน ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการทำ คิว อี เพื่อหวังกระตุ้นเศรษฐกิจที่มากจนเกินไปทั้งนี้เฟดน่าจะพิจารณาปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยไปอีกเรื่อยๆจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า คาดว่าภาพรวมทั้งหมดน่าจะปรับเพิ่มขึ้นไปรวมๆแล้วเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ และปัญหาเงินเฟ้อที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็น่าจะคลี่คลายไปราวๆกลางปีหน้าเช่นกันค่ะ โดยน่าจะเห็นภาพจากราคาสินค้า ราคาค่าขนส่งต่างๆ ปรับเข้าสู่ราคาสมดุลมากขึ้น ดังนั้นสำหรับนักลงทุนที่มีการลงทุนในหุ้นสหรัฐอาจจะต้องรอคอยกันอีกสักหน่อยนะคะต่อมาในส่วนของเศรษฐกิจจีนในภาพรวมยังไม่มีอะไรน่ากังวลใจค่ะ เพราะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงยังคงบริหารประเทศอยู่ตามเดิม รูปแบบการเติบโตการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจก็น่าจะไม่แตกต่างไปจากเดิม พอให้เราคาดเดาทิศทางได้บ้าง โดยจีนยังคงเลือกที่จะเปิดประเทศแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ก็อาจมีติดชะงักไปบ้างจากนโยบายบริหารที่ต้องการให้โรคระบาดเป็นศูนย์ นอกจากนี้ยังคงมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายการคลัง จะเห็นได้ว่าตอนนี้จีนน่าจะเป็นประเทศเดียวในโลกที่อัตราเงินเฟ้อต่ำและมีความพยายามที่จะลดดอกเบี้ย สาเหตุหลักก็เพื่อประคับประคองภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไม่ให้พังทลายลงไปนั่นเองค่ะอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องจับตามองด้วยเหมือนกันนั่นคือปัญหาพลังงานยุโรป ซึ่งต้องบอกว่ากระทบไปทั่วโลกจริงๆค่ะ เพราะในสภาวะที่เศรษฐกิจถดถอย พอมีปัจจัยเรื่องราคาน้ำมันเข้าไปอีก ก็เหมือนเป็นการสมทบให้ปัญหาใหญ่มากขึ้นไปอีกนะคะ แต่ก็อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าราคาพลังงานค่อนข้างที่จะมีความผันผวนและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป เช่นภูมิอากาศพลังงานทดแทนแบบนี้เป็นต้นทั้งสามปัจจัยหลักที่กล่าวมานี้นะคะ เป็นเรื่องที่นักลงทุนทุกคนควรต้องติดตามข่าวสาร เพื่อนำข้อมูลมาคิดทบทวน วิเคราะห์ แยกแยะ และนำมาปรับใช้กับพอร์ตการลงทุนของเราให้เหมาะสมตามเป้าหมาย ตามความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ รวมถึงระยะเวลาในการลงทุนที่เราต้องการ โดยสถานการณ์ลงทุนในช่วงนี้นะคะ ก็อย่างที่เราเข้าใจกันดีว่าเปลี่ยนแปลงได้ตลอดและเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ดังนั้นในการลงทุนอาจต้องพิจารณาเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่อง หรือเลือกลงทุนในธุรกิจที่สามารถปรับตัวได้รวดเร็วตามเทรนด์โลก รวมถึงตัวเราเองก็ต้องหมั่นอัปเดตข้อมูล ความรู้เรื่องการลงทุน และความรู้เกี่ยวกับสินทรัพย์การลงทุนใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อที่จะสามารถคว้าโอกาส รวมถึงหลีกเลี่ยงความเสี่ยงอันเนื่องมาจากการตกข่าวได้ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจลงทุนกับ BBLAM ที่เป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพอยู่แล้ว สามารถเปิดบัญชีหรือซื้อขายกองทุนได้ง่ายๆ ผ่าน Bangkok Bank Mobile Banking นอกจากนี้ยังสามารถเปิดบัญชีกองทุนรวมออนไลน์ และทำธุรกรรมซื้อขายสับเปลี่ยน รวมถึงการสั่งซื้อหน่วยลงทุน โดยหักบัญชีเงินฝากแบบถัวเฉลี่ย ดี ซี เอ กองทุนรวมของ BBLAM ได้โดยตรง ผ่านแอปพลิเคชัน BF Fund Tranding หรือ บี เอฟ ที สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ BBLAM สาขาธนาคารกรุงเทพ หรือผู้สนับสนุนการขายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ค่ะ